ผมไม่เคยกินเมนูนี้เลย
อุ้ย
อุ้ย
แล้วเคยเห็นไหมเคยรู้จักไหมครับ
เคยเห็นแต่ไม่กิน
เมื่อเห็นอันเนี้ยรู้ว่ามันเป็นญี่ปุ่นและกินอ่ะรู้ว่าเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่เคยกินเมนูนี้ปกติญี่ปุ่นนี่คือ
โอเด้ง อันนี้คือโอเด้ง
โอเด้ง
โอเด้ง
โอเด้งมันจะเป็นซุปๆแล้วก็ใส่พวกเนี้ยลูกชิ้น
โอเด้ง
ใช่
ต่างๆนานา
ไอ้ลูกชิ้นพวกนี้ซื้อมาแน่นอนใช่ปะไม่น่าทำเองเนาะซื้อมา
ไม่รู้
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไอ้ว่านะคนที่ทำอาหารเก่งนะจะไม่ทำเมนูนี้เพราะเมนูนี้เป็นสำหรับคนที่ไม่ค่อยทำอาหารและมันเพราะมันอร่อยได้ง่าย
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนนี้เขาทำเองหมดเลยนะ
นั่งปั้นนั่งอะไร
ถ้าโตแล้วน่าให้กราบตีนเลยถ้าเขาทำหมดแล้ว
พูดแล้วนะ
โตเลยทำอาหารโตเลยทำอาหาร
พูดแล้วนะ
ทำเองเนี่ยนะ no way man เป็นไม่ได้
เฮ้ย
เป็นไม่ได้ถ้าทำเองกูกราบตีนเลย
ถ้าเกิดทำเองอ่ะ กลับตีน
พูดแล้วนะ
ถ้าทำเองนี่คือ
ให้บิตคอยเหรียญหนึ่ง
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ถ้าทำเองให้บิตคอยเหรียญหนึ่งแต่ว่าเมนูต่อไปน่าสนใจเพราะเราจะมาดูนะครับว่าพวกลูกชิ้นอะไรเหล่านั้นอะ
เอางี้ดีกว่า อันนี้ ว่า
ซื้อมา
หรือ
หรือทำเองเพราะว่าอันเนี้ยมันมีเบ็ดอยู่ในนั้นแล้ว
ทำเอง มีเบสคือบิตคอย
กราบตีน กราบตีน
ซีเคบอกให้บิตคอยกูกลับตีน2
แก้เร็วมากแก้เร็วมาก
ครั้งดีกว่า
ถามเลยว่าจะกราบตีนในรายการหรือนัดจัดอีเวนต์วันหลัง
นักจัดชีวิต
จะกราบตัวนี้หรือจัดอีเวนต์
คือ ถ้าทุกอย่างเขาทำเองนะผมว่าเขาตั้งใจมากๆจริงๆมากๆจริงๆแล้วเขาใส่ใจกับรายการนี้เขาควรถูกชื่นชม
มากๆครับ
ครับ
มากๆครับผมให้ไป 8.5 คะแนน
ครับผม
ผมเดาว่าเป็น
ของทอม
ดอมครับ
และเมนูนี้เป็นของ
ของผมเอง
ที่อยากรู้ที่อยากรู้ก่อนเอาเยอะเอา
อย่าเพิ่งนะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
คืออย่างที่ทุกคนรู้ปกติทุกอย่างผมทำวัตถุดิบหลักเองหมด
แต่
และครั้งนี้ก็เช่นกันครับและครั้งนี้ก็เช่นกันครับ พูดเล่นไม่จริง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 
กูเกือบแล้ว